โอ้โหขอบคุณนะ อะไรกันเนี่ย นี่ให้ฉันเหรอ เจ๋งอะ เดี๋ยวก่อนนะแล้วกล่องยักษ์ให้ใครเนี่ย นี่สิของขวัญ งั้นโคลอีเธอเริ่มก่อนนะ อืมก็ได้ โอ้โห ฉันคิดเองเหรอว่าบะหมี่เป็นสีรุ้งเนี่ยแล้วพวกเธอได้อะไรอะ ฉันก็ได้บะหมี่สีรุ้งเหมือนกัน ไม่อยากจะเชื่อเลย ฉันไม่เคยเห็นบะหมี่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตอะ เจ๋งเลยเนาะงั้นฉันเริ่มก่อน กินด้วยตะเกียบเล็กๆแบบนี้ อืมอร่อยจัง แต่รู้อะไรไหม กินด้วยมือดีกว่า กินได้เร็วกว่าเยอะเลย อืมสุดยอด อร่อยมากๆโอ้โห ดูสิจมูกฉันเหมือนตัวตลกเลย ผมก็ด้วย ตลกจัง ใช่แล้วจะตลกมากๆและสดใสด้วย อยากเห็นอะไรขำๆไหมล่ะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันก็ไม่ค่อยน่าประทับใจเลยอะ งั้นก็ถึงตาฉันลองบะหมี่แล้ว สีม่วงสุดยอดสีฟ้าก็เหมือนกัน สีเขียวก็ไม่เลว อืมฉันยังไม่ลองสีส้มก็สีแดง โอ้ยอร่อยจังเลย โอ้เราเอาเส้นมาทำงานศิลปะได้นี่ เจ๋งอะ ดอกแรกเสร็จแล้ว และดอกที่สอง ฉันคืออัจฉริยะจริงๆ สวยแล้วก็น่ากินมากๆสาวๆฉันวาดดอกไม้ให้พวกเธอนะ ขอบคุณนะ งั้นฉันจะลองบะหมี่เหมือนกัน อืม นี่มันดีมากๆเลยแต่ละสีมีรสชาติที่แตกต่างกัน ตัดสินใจไม่ออกว่าชอบสีไหนมากที่สุดนะ ยำยำยำโอ้ย กินได้ตลอดชีวิตเลยอะ แต่ว่ามันเยอะเกินไปอะฉันทำไม่เสร็จแน่โอ้ไอเดีย สวัสดีค่ะคุณย่าอยากกินบะหมี่ด้วยกันไหมอะหนูกินไม่หมดเลย โอ้หลานย่าไงจ๊ะ เดี๋ยวนะ ย่ามีไอเดียดีๆแล้วล่ะ เอาล่ะ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว นี่คือของขวัญแสนพิเศษให้หลาน อ๋อขอบคุณค่ะคุณย่า รักษาสุขภาพจ้ะหลานรัก สวยจังเลย พวกเธอดูสิ ยินดีด้วยนะ ฉันชอบเยลลี่ลูกตามากๆแต่ได้แค่อันเดียวเองอะ ฉันก็ได้อันเดียวเหมือนกันแต่ว่าขนาดค่อนข้างถูกใจอะ โอ้โห ใช่แล้วฉันฝันถึงสิ่งนี้มาตลอดเลย นี่มันใหญ่มากๆเควนตินอย่าแตะต้องนะ งั้นฉันเริ่มเอง อืมกลิ่นหอมจังเลย และมีไส้สตรอเบอรี่ด้วย สุดยอด น่าเสียดายที่มันหมดเร็วมากอะ แต่ว่าฉันสามารถเพิ่มน้ำเชื่อมได้อีกนะ ใช่แล้วฉันนี่ฉลาดจริงๆ แต่ว่าน้ำเชื่อมหายไปไหนหมดล่ะ อ๋อเข้าใจแล้ว มีหัวขโมยและมันคือเควนติน อะไรอะฉันถูกจับได้แล้ว โทษทีนะแต่ฉันหิวจริงๆอะ ในที่สุดก็ได้ลองเยลลี่แล้ว ฮะลูกกลมๆเจ๋งเอ้ยไม่นะหยุดกลับมา ตรวจพบวัตถุต้องสงสัย โอ้ลูกตาใครเนี่ย เฮ้ยยะ รับได้แล้วในที่สุดกลับมาหาฉันแล้วเพื่อน โอ้ใช่พวกเธอพูดถูก ไส้อร่อยมากๆเลย ฉันอยากให้มันไม่มีวันหมด อืมเจ๋ง โคลอี้รอแล้วหยุดละลองได้แล้ว ได้เลย ในที่สุด นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยกัดไม่ได้อะ ทำไมล่ะ อืม แล้วถ้าใช้ไม้ตีล่ะ และก็ตุ้ม โอ๊ยแม่จ๋า เออ ฉันไม่เป็นไร อย่าลิ้นลูกตาก็ด้วย แต่ว่า งั้นใช้ไดนาไมต์แล้วกัน เป่ายิงชุบ โอ้ ใครก็ได้ช่วยด้วยหลบแล้ว อ๋อ ดูเหมือนว่า มันจะระเบิดแรงเกินไป เธอมีชีวิตอยู่ไหมอะเธอไม่เป็นไรโอ้โห อะไรกันเนี่ยกินด้วยกันสิมีเยอะมากเลย อร่อยมาก นี่พวกเธอทำไมไม่ขอกันบ้างล่ะ ให้ตายเถอะน่าจะแบ่งกันบ้าง อะไรกันเนี่ย สิ่งที่ฉันได้ก็คือมันฝรั่งทอดยักษ์และเผ็ดสุดๆแม่แม่แม่จ๋า ฮึเขายังชั่ว ฉันดีใจมากที่ได้ชิ้นเล็กๆแบบนี้ กินให้อร่อยนะเควนติน งั้นก็ฉันจะเริ่มก่อน ฉันคิดว่าชิ้นเล็กๆแบบนี้ไม่เผ็ดหรอก อืม ก็ใช่นะ กินหมดแล้ว ไม่เป็นไรด้วย อืม โอ้ไม่นะ ฉันไม่ควรด่วนสรุปกันไป น่าสงสารอดทนไว้ โอ้ย เอาล่ะ เธอคือรายต่อไป โชคดีนะ ฉันไม่อยากกินมันฝรั่งทอดนี่เลยจริงๆอะ แม่จ๋าทำยังไงดีกลัว อืม ทำไมไม่ใครบอกมันอร่อยมากอะ ต้องอย่างนี้สิ วิเศษไปเลย อยากกินมากกว่านี้ อืม สุดยอด โอ้ แต่ว่ามันเริ่มจะเผ็ดแล้ว อา ต้องรีบช่วยเธอ โอ้ เรามีน้ำ เฮ้ย ขอบคุณมากนะเควนติน รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่นายเป็นคนต่อไป โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่ โอ้ฉันจะล้ม น่าสงสารเควนตินจังเธอเป็นไงบ้างอะ ทำไงดีเขาแบนไปแล้ว เร็วเข้ากลับมา โอ้ยขอบคุณนะโคลอี้เธอคือเพื่อนแท้ โอ้ยไม่ฉันต้องกินกระป๋องยักษ์นี่จริงๆเหรอเนี่ย นี่แค่แผ่นเดียวนะ มันยังใหญ่ขนาดนี้ เอาล่ะต้องรีบทำให้จบเร็วๆ สิ่งที่สำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมันจะเริ่มแล้ว โอ้ ทำยังไงดี น่าสงสารจังแต่ว่าเราสามารถเป็นมาร์ชเมลโล่ได้ โอ้เธอพูดถูกแล้ว เควนตินนายสุดยอดมาก อืม อร่อยจังเลย ดีใจด้วยนะแต่ฉันก็นานกว่านี้ไม่ไหวแล้ว อ๋อ จริงด้วยแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยเป็นการอาบน้ำที่เย็นและสดชื่นจริงๆ เฮ้ยขอบคุณนะสาวๆฉันไม่เป็นไรแล้ว อยากกินมาร์ชเมลโล่ไหมโอ้แน่นอน วิเศษไปเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา บอกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบ challenge ไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ bye